สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาดูรถบรรทุกกันนะ หลากหลายคันหลากหลายยี่ห้อทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับนะ มาดูบนบ่อดินกันนะครับนะ สำหรับสองคันนี้ความหล่อนี่มันกินไม่ขาดนะครับนะ แต่แรงม้าต่างกันเยอะ นี่ด้านซ้ายมือก็ Isuzu FXZ 360 แรงม้า แล้วก็ด้านขวามือนี่ Hino Victor 380 แรงม้านะครับนะ นี่ 36 ได้ใส่เต็มเรียบร้อยนะครับนะ ออกอย่างนิ่มๆ เลย เสียงท่อก็ดังเรียบหูดีนะครับนะ นี่ 380 นี่ช็อตนี้เรามาดูรุ่นคุณปู่กับรุ่นหลานนะครับนะ รุ่นคุณปู่ก็อีซูซุร็อกกี้ 195 หล่ออมตะ หล่อนิรันดร์กาลนะครับนะ รุ่นนี้ นี่แล้วก็หลังนี่ ข้างหลังนี่ นี่รุ่นหลานนะครับนะ อีซูซุเดก้า 360 แรงม้านะครับนะ นี่ก็เป็นรุ่นหลาน 380 แรงตัวนี้แรงนะครับนะ แต่ยังไงก็คุณปู่ก็ยังไหวนะครับนะ หลาน 10 เที่ยว คุณปู่ก็ 10 เที่ยวแหละวันหนึ่งอะ ไม่ต่างกันเลย นี่มาถึงคิวคุณปู่ใส่ละ คุณปู่จะใส่เยอะไหม ลองมาดูกันนะครับนะ ข้างหน้าโน้นมีรอคิวอยู่อีกหลายคันนะครับนะ ที่กำลังขึ้นมาใหม่ก็มี บ่อนี้มันก็สูงอยู่นะครับนะ ดูสิว่าใกล้เต็มยัง บ่อนี้ก็ไม่แบกน้ำหนักนะครับนะ วิ่งสบายๆ รุ่นคุณปู่ยังไหวนะ ได้ยัง พอ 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 <laughs> ไปละ ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม